สวัสดีครับกลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับรายการบันเทิงลูกทุ่งคมชัดลึกครับ
สวัสดีค่ะ
week นี้อยู่กับผมฟีรัตนนท์และก็คุณปอเช่นันทพัฒน์นะฮะ
ค่ะ
ทางหน้าจอ NationTV ช่อง 22 เหมือนเดิมครับ
วันนี้เรามาเริ่มประเดิมต้นสัปดาห์
ฮะ
ด้วยข่าวร้อนๆกันดีกว่าค่ะคุณฟีค่ะ
ร้อนๆทุก week เลย
คือเรื่องคดีแชร์ Forex 3D ค่ะ
โอ้
คนแรกเลยก็คือคุณพิงกี้ที่ก่อนหน้านี้ถูกจับเข้าเรือนจำไปเลย
ใช่ ครับ
ต่อมาค่ะ นักร้องสาวสั้นเสมอหูคุณใบเตยอาสยาม
อืม
ก็โดนลากแห่เข้าไปด้วย แต่เธอนะกับสามีหนุ่ม
ครับ
ดีเจแมนก็ได้ออกมาไลฟ์สด
อืม ครับ
พูดชี้แจงความบริสุทธิ์ใจเลยว่า พวกเธอสองคนเนี่ย เป็นแบบเป็นเหยื่อ
อืม
หลังจากนั้นค่ะคุณคะ
ฮะ
มีอักษรย่อ
นี่
นักร้องบอใบไม้
โอ้
หลายคนก็แบบ เอ๊ะ ใบเตยหรือเปล่า
พี่ใบเตย
แต่ใบเตยก็เพิ่งออกมาชี้แจงทำไมมีอักษรย่อออกมาอีก เป็นอีกคนนึง คนนั้นก็คือคุณเบิ้ลปทุมราช
ที่หลายคนโยงกันเข้าไป
ถูกต้อง
อืม
คือเขาเนี่ยมีเส้นทางการเงิน
ฮะ
กับแม่ของคุณพิงกี้
อืม
2 ล้านมีการโอนเข้าโอนออก
ครับ
ในบัญชีของคุณเบิ้ลและแม่ของคุณพิงกี้
อืม
ซึ่งหนุ่มเบิ้ลก็เลยไม่รอช้ารีบออกมาชี้แจงผ่านทาง
ครับ
Facebook ส่วนตัวของตัวเองเลย
ครับ
โดยหนุ่มเบิ้ลนะคะบอกว่า เนี่ยหลายคนน่ะมาพุ่งเป้าว่าเป็นผม แล้วก็มีคนน่ะเอารูปผมไปทำเงาด้วย
เออ ครับ
อย่างเงี้ยก็แสดงว่าต้องการจะชี้เป้ามาทางผมใช่หรือไม่
อา
ผมรู้จักกับแม่พิงกี้จริง เนื่องจากมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับ ภาพยนตร์
อา
อย่างที่บอกไป
ครับ
คือทุกอย่างที่คำใบ้ออกมานั้น ตรงเป๊ะทุกอย่าง
อืม
แล้วถามว่าเคยเทรดหุ้นไหม
อืม
เคยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบแม่ข่ายชักชวนคุณฟรีมาเล่นหน่อย
ครับ อืม
มาเล่นหุ้นไม่ใช่
อืม
เขาก็ถือว่าเป็นผู้สูญเสียคนหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ที่ไม่ออกมาให้ข่าวก่อนหน้านี้เลย
ครับ
เพราะว่าอยากจะให้เกียรติคนในวงการบันเทิงมันก็ตามนี้แหละคุณ
อืม เออ ได้ข่าวคุณเบิ้ลเนี่ยเข้าชิงในงานประกาศรางวัลของเราด้วยถูกไหมเออจริ่งๆก็ไปให้กำลังใจคุณเบิ้ลได้นะกับงานประกาศรางวัลของเราเนาะในส่วนของ
อุ๊ย ใช อืม ค่ะ
Popular Vote ก็ยังคงสามารถโหวตกันได้อยู่อะ
ถูกต้อง
มาต่อที่อีกหนึ่งคนดีกว่าคนนี้ก็อีกหนึ่งคนเหมือนกันครับผมที่เข้าชิงในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกของเรานะฮะนั่นก็คืออาจารย์ไข่มาริวาน่านี่คนนี้คือตำนานจริงๆรุ่นใหญ่ก็มาเพราะล่าสุดเนี่ยหลายคนกำลังโฟกัสว่าเอ๊ะหลังจากคลายล็อกต่างๆเรื่องของสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ยงานคอนเสิร์ตที่อาจารย์ไข่จัดนั้นเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้อัปเดตไปแล้วว่าอาจารย์ไข่กลับมาจัดแน่นอนซึ่งล่าสุดเนี่ยครับอาจารย์ไข่ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวคมชัดลึกของเรานะฮะก็ได้บอกถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าที่ตัวเองนั้นได้มีชื่อเข้าชิงดีใจมาก
โอ้ รุ่นใหญ่ก็มา อืม โอ้เป็นเราเราก็ดีใจเพราะว่าอันนี้คือแฟนคลับโหวตนะ ไม่ใช่กรรมการคัดเลือกเพราะฉะนั้น
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
พวกแฟนคลับเนี่ยอาจจะแบบเป็นรุ่นเล็กรุ่นน้อยแต่ว่ายังโหวตอาจารย์ไข่อะนึกออกปะ
อา ถูกต้องอย่างเพลงสหายสุราก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
อืม
หลายคนก็แบบชื่นใจอาจารย์ไข่เองก็ชื่นใจเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ไข่นะออกมาอัปเดตเรื่องของคอนเสิร์ตนะครับที่เกิดขึ้นก็คือแคมป์ไฟดนตรีในวันหน้านั่นเองบอกว่าผ่านไปประมาณสัก5ปีแล้วนะที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ได้จัดซึ่งแน่นอนว่าการกลับมาจัดครั้งนี้เนี่ยเต็มอิ่มแน่นอนมีการกางเต็นท์มีการรอบกองไฟมีการทำกิจกรรมต่างๆเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆออกมาให้ได้ชมกันด้วยซึ่งแน่นอนว่างานนี้นั้นพิเศษอย่างไรไปฟังอาจารย์ไข่กันดีกว่าครับ
ช่วงที่โควิด 3 ปีที่หยุดไป นะครับเราไม่ได้จัดงานแคมป์ไฟดนตรีมาริโอน่าซึ่งถือว่าเป็นงานที่ติดนะติดใน FC ทั่วประเทศไปแล้วนะครับเราไม่ได้จัดมาประมาณ 5 ปี 2 ครั้งเราจัดกันในกรุงเทพนะครับงานพะเลพะโลพลัมภาคบริบูรณ์กับซิมโฟนีของอาจารย์สุกรีเจริญสุขแล้วก็โควิดอีก 3 ปีนะครับ ปีนี้เปิดเมืองแล้วนะครับเราจัดแน่นอนนะครับในปลายปีนี้เดี๋ยวส่วนรายละเอียดไงเดี๋ยวก็คงแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแคมป์ไฟดนตรีมาริโอน่า ความพิเศษก็คือยังเหมือนเดิมคือครอบครัวพ่อแม่ลูก มีกิจกรรมความเป็นศิลปะรากวัฒนธรรมต่างๆอาหารการกินของความเป็นเมืองเพชรบุรี
อืมเป็นไงล่ะ
เป็นไงโอ้
ผมเนี่ยอยากไป <laughs>
จริงคือแบบอั้นมานานแล้วอะเนาะ
จริงคือเป็นแฟนคลับของอาจารย์ไข่ด้วย
อืม
หลากหลายเพลงเราโตมากับอาจารย์ไข่
ใช่
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมนั้นยังคงสามารถสนับสนุนและก็อัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆกันได้โดยเฉพาะ Popular Vote นะครับที่วันที่ 20 กันยายนนี้นะฮะสิ้นสุดการโหวตแล้วตอนนี้ยังโหวตกันได้นะฮะ 3 ช่องทางหลักครับผมไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์
ต้อง
Facebook รวมถึง SMS นะฮะที่เบอร์
4141666 ครั้งละ 6 บาททุกเครือข่ายเลยค่ะ
ใช่แล้วครับผมวันนี้นะฮะเสียใจจังเวลาหมดลงแล้วขอบคุณไปด้วยนะฮะกับชุดสวยๆจากร้านอัยรากรุงเทพครับ
แล้วก็มาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทุกวันแล้วก็เวลาเดิมทางช่องเนชั่น 22 วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้
บ๊ายบาย
cover เป็น
กระแต
<laughs>
ได้ไหม
สวย
เออ